อ้าวสวัสดีค่ะนะเพื่อน วันนี้เรามาพักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่คาเฟ่บ้านบัวหอมเกตสายเจ็ดนะคะ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ เนี่ย คาเฟ่ที่นี่เรียบๆง่ายๆ อยู่ในสระบัว นะคะ พื้นที่ก็โอเค แต่ว่าคนไม่ค่อยมี ลมเย็นพัดสบายค่ะ มีทั้งห้องแอร์ทั้งนั่งข้างนอก แต่วันนี้รู้สึกคนจะน้อยนะคะ คนจะน้อย นี่นี่บริเวณล้อมรอบนะคะ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดู ก็คือเป็นดอกบัวที่เงียบสงบมีเสียงนกร้องจิ๊กจักจิ๊กจัก <laughs> นะคะเนี่ย จะมีที่เราถ่ายรูปมีนอนตะข่าย มีตะแกรงตะข่ายนะคะ แล้วก็มีสะพาน อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะคะ แพนรูปเกาะ เอ้ย จะล่วงปะเนี่ย <laughs> เรือโชเฟอร์นอนพักขอบอกนอนพักแป๊บ นี่เราก็ไม่กล้าถอยมันจะล่วงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> กลัวจะล่วงเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางกล้องแป๊บหนึ่งนะ ขอวางกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ขอขยับขอขยับ นิดนึงกลัวหล่นน้ำเนี่ยค่ะถ้าหล่นน้ำไปนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเนี่ยนี่เลย ป้อมแปมป้อมแปมน่าจะมิดหัวพอดี <laughs> เป็นไงโชเฟอร์อากาศเป็นไงบ้างคะ
สบายสบาย
อ่ะเงียบสงบสบายๆนะไม่มีคนเลย นอนแบบนอนนอนแบบฟินมากอะค่ะเนี่ย ไม่รู้ตะข่ายก็จะขาดหรือเปล่านะน้ำหนักประมาณนี้ <laughs> อยู่ในสวนหมากค่ะในสวนหมากสวนต้นกล้วย <laughs> เนี่ยค่ะ ร่มเย็นแบบสบายๆ เนาะบรรยากาศชิลมากเลย สวยงามอร่ามตา นะคะนี่ คือเรากินอิ่มแล้วเราจะเราจะย้ายแล้วเราจะย้ายที่แล้ว แล้วก็เลยออกมาเอ่อ เก็บ พื้นที่ให้ดูที่นั่งก็โอเคนะคะข้างนอกอะ่ะ บ่ายๆเย็นๆแดดร่มลมตกหน่อยก็โอเคเนี่ย บ้านบัวคาเฟ่นะคะเนี่ยเห็นไหมโอ้ อันนี้บริเวณด้านหลังด้านหน้าก็จะคืออีกแบบหนึ่งอันนี้เรามามาถ่ายด้านหลังนะคะจะให้เห็นแบบนี้ บริเวณแบบนี้เลย น่านั่งค่ะแต่อาหารก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ น้ำก็ไม่แพงนะคะแต่ว่าชงเปรี้ยวไปนิดนึง
ไม่นี่เนี่ยเปรี้ยวจี๊ดเลย
<laughs> เปรี้ยวจี๊ดเลยอ่าโชเฟอร์บอกเปรี้ยวจี๊ดเลย
สารมะนาวนี่เนี่ยจี๊ดเลยเปรี้ยวจี๊ด
เปรี้ยวเปรี้ยวมากน้ำชงไม่ค่อยอร่อย
ถือว่าลดไขมันแล้วกัน
ค่ะ วันนี้เรากินเจเราก็ได้กินเฟรนช์ฟรายแล้วกินน้ำอุดหนุนน้ำเขาไป นะคะ ก็เลยนี่นี่นี่อ่ะนะคะเดี๋ยวพยายาม
แก้ววางไว้ไหนเมื่อกี้
นะคะทุกคนวางอยู่ตรงนู้นค่ะเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะเราจะไปที่อื่นแล้วรู้สึกว่าน่าจะบวมๆไม่รู้เป็นไรไม่ใช่อะไรหรอกอ้วนอืด <laughs> บ๊ายบายนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ